เอ้ยทำไมตีนี้ผู้ชายเยอะ
ตัวจัดมา
ผู้ชายสองตัว
เดี๋ยวหนูแหละ
สองที่ไหน
สามเหรอเออว่าสาม
เอ็ดแค่อยู่ไหนวะ
เอาคีย์นะ
<laughs> บัฟพร้อมกับกลัวอก
เอาจบ คุณเหล็กอะไร ขอสักครู่เน็ต โอ้ ไม่
อ้าวแล้วทำไมใช้ skill ไม่ได้ล่ะอ๋อใช้ได้ละ
สัตว์แรงเหี้ยๆนั่นโอ้โห
โซโซ่เปล่า
โอ้โห
ปั๊บปั๊บ
โดนเส้นมาจากข้างไหน
เปล่าเกิดลอยก้า
เดี๋ยวดิมันต้องมีระยะเวลา เอาเล็งแล้วนะเล็งแล้วนะ โดนใครมั่งไม่รู้โดนกูแล้วหนึ่งอ่ะ
โดน
เออบอกอะไรวะเนี่ย หลบไงวะ
แดดแดด
โอ้ยเหี้ยติดโควิด
ดูเด็ดแบบ
อุ้ยติดโควิดตาย
กาขวัญตายเอาชุดเกิดให้สวย
หนีไปไหนแล้ววะ
เอาแบบกี้
เอาเปล่าก็รอดได้เนี่ย
โหมันมันมีกล่องยาคูดาวเร็วกว่านี้ไหม ไอ้เหี้ยตัวไม่มีดูดเลือดเลยทรมานสัตว์
พอซ้ำของของพังเฉยเลย
โอมเรามีผู้เสียสละว่ะ
กูหนีไปเล่นวิลลี่อีกคนหนีไปไหนไปเอาดูดเลือด
อุ้ยเหี้ยปืน
อุ้ยอุ้ย
ฉี่ฉี่ฉี่ก็มี เอาไปไหนวะ
ไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ดูเลือดไม่ได้
โอ้ยกินกูโดนจนพุนแล้วมึงเพิ่งกดซอสที่หน้าไฟ ไม่กดพรุ่งนี้เลยอะ
เหมือนรู้สึกคุณชัด
มีคนเดือดเลย
เอาคี
มี มี skill cooldown ที่เร็วกว่านี้ไหม
ใช้สกิลกลางอากาศเขาพูดสิคุณเธอ
น้อยน้อยน้อยนิดเอง ไม่สโมกสิ่ง ยาสิ่งไม่จะเตะเลย อืม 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 สายตั้งรับแบบประสิทธิภาพ
เกาอีจีจี้อย่าโดดมาคอมกูนะมึง
อืมเจ็บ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 
งานอ่ะ
เจ็บจุงเบ
เร็วลงหน่อย
ยเจ็บจุงเบย
เอาฮิว
เอายิว
ตีที่ไม่มีสเตลล่ามันก็จะประมาณนั้นแหละ ตามใคร
หนูไม่ได้ติดนะ
ติดกูอีก
หนูไม่ได้ติดนะ
โอ้โห
ไม่ใช่น้อง ต่อกีเราเหรอ
Everything is cool โคจรทุกอย่างรอบตัวกู
<chuckles>
มึงเป็นดวงอาทิตย์โทเทมอีกไอ้เหี้ยให้กูได้พักบ้าง
โทเทมโทเทมโทเทมใหม่โอ้
โอเคพี่
โอเค โอ้
ใหม่โทเทมมันอะรูปในแมปอะ
เอ้ยโดนยิงอีก
ตรงนี้
อ่า ปากตีเดี๋ยวกูไปแก้ผิดแบบไม่ไหวละ
เฮ้ยโทเทมไหวปะเนี่ย
กูไม่รู้ต้องหนีไปแก้พิษก่อนแม่งกูตาย
ตี ตีแค่ไม่แตกพี่
เฮ้ยเพิ่งแก้ขึ้นสองอีกแล้วไอ้เหี้ยได้ไง
โทเทมโทเทม โอ้โห
มันขึ้นไวจังวะ
ไม่ได้ตีบอสแล้วตีโทเทมนะพี่ นั่นอะโท
หลอก
มาแล้ว
เทมใหม่ครับ โอ้
นอนอยู่ข้างๆบอสสนุกจังเลยพี่
ไอ้พ่อมึงไอ้เหี้ยโมเทมเกิดเหี้ยอะไรตลอดเวลาเลยวะ
เอามาช่วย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 
เคสตรงนี้แตก อุ้ยแม่ง
มีอันหนึ่ง เอออย่าดูดอย่าดูดอย่าดูดกูกูไปไม่ถึง
ช่วย
ตรงกลาง
ฟอลโลเวอร์ฟอลโลเวอร์
ไอ้นี่บอลเลอร์มา
โอเคแตกสวย
อย่าลืมแก้พิษด้วย
อ้าววง เหี้ยวงพี่หายแม่มึง
อุ้ยเอาวงเอ้า
รอรอคนใหม่รอคนใหม่ติด
อืมโดนหลายที่ดีกว่าไม่น่า
ใครติดระวังด้วย
ไม่ใช่พี่
อย่าไว้หน้าบอสเชียวนะ
โอ้โห
โทษให้มาโทษให้มา
โอเค
โอ้ยหา ล่อนบอร์ดมันจะยิงกูโดนอีก
แต่ดูกูอีก
เสร็จหนึ่งอัน
บอลเลอร์มา
follower follower
โอ้โหเหี้ยถึงนี่แล้วเหรอ
ทันอยู่ทันอยู่ สวย
เอาคีย์ไปให้แล้ว
โอ้โห
โอเทมก็ต้องตี follower ก็ต้องตี
ไม่ไหวอะต
สุดยอดี
ไอ้นี่แม่งไม่ทันเลย
ตีแม่งทุกอย่างจัด
เออได้ยินแต่เสียงแต่รู้สึกว่ามันแถวนี้แหละ
เหี้ยแชร์บ่อยที่เกิดกู ไม่ตรงนี้เลยใช่ไหมเนี่ย
อย่าลืมแก้นะอย่าลืมแก้นะถึงตายนะ
เอาเอา
เออกูโดนต่อย ขาอ่อน
เทม
มาอีกแล้ววะอยู่ไหนแล้ววะ มันยิงอัน
อืม
เต็มแตก
นี้ก็ได้วะ
วันนี้ไงเนี่ยเจอแล้วอุ้ย
โอเค
โอ้โห
อุ้ยกูโดนดูดอุ้ยกูโดนดูด
อ่ะช่วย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 
ร้อยหนึ่ง
เอ้า
เออแข็งอีก เออตรงกลางมาตายตายตาย
มาแล้วอีกก็
อ่ะช่วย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 
ปล่อยกูปล่อยกูปล่อยกู ปล่อยกู โอ้ไม่จะถึงแล้ว
มา
อย่าลืมแก้พิษด้วย อ่าวงไปแล้ว
อุ้ยไอ้เหี้ยกูสีแล้วอะไรวะเนี่ย โอนมาโอ้ย คนสีเน่
สามแล้วสามแล้ววงมายังวะ
วงมาแล้ว
ไป
มาแล้วมาแล้ว
วงมาแล้ว
จ้าขอกูยืนในวงก่อน อย่ายิงอย่ายิงไอ้เหี้ยโอ้โห
ปะพี
แถวนี้ตัดไปหาไม่เจอ
ยัดบอลเลย
มันทีมแรงมันวะนะลบคืนแล้ว
ไอ้นั่นไงเอ่ออะไรนะ
บอลติดผิดสงสารวะ
จุดจุดๆอะ
ติดผิดตายตอนจบ
อืม
ตายหน้ากล้องเลย
เอ็ดอยู่คนเดียวเฮียนะ
โอ้ย
รับบทพระเอก
ขอซ่อมกล่องแป๊บนึงพี่
ทุกคนบันเทิงเลย
เมื่อกี้ตายกันปะ
จะเหลือ
ตาย
พี่ก็ตายแล้วแต่ชุดเกิด
ตาย ตายไปสองหนึ่งหรือสองที่จำไม่ได้
บอกว่าอะไรอ่ะ
เอ้า
ได้
หนึ่งสองสาม สี่
อะไรอ่ะ
โอเค
ไม่ทันไม่ทัน
เดี๋ยวหลุด
ปรับเออร์วินให้มีดูดเลือดบ้างสิวะ
โอ้ยขอด้วยคน
จะได้ง่ายเลย
ขอด้วยคน
ทำไมรู้สึกทำไมรู้สึกมันทุลักทุเลจังวะตี้
โอ้โห damage มันไม่ได้จี๊ดจ๊าดเหมือนไอ้ฟุ้งเนี่ย
สองหน่อนั้นดันไม่อยู่
และและอีกอย่างคือพี่ต้องมาตั้งตีโทเทมด้วยเนี่ยไม่ได้มาตีบอสอย่างเดียว
อืม
ไอ้พวกเวรที่เหลือก็ไม่มาตีเลยเหี้ย
ไม่เสียสละ พี่ยอมเสียสละ stack จังควีนเพื่อมาตีเลยนะเนี่ย
เอาละเพชรจ้ามึงกับกู
ใช่ใช่
ตอนตีตอนตีอี
เจอกันอีกแล้ว
มันไอเนี่ยเขาเรียกอะไร
โอ้ย
สุดาก็มา
โทเทมอ่ะ อ๋อ ใช่ใช่โทเทมเมื่อกี้มันถี่เกิน
เออแล้วทำไมมัน ทำไมมันรูดมานาหมดเลยวะ
ปะพี่ทำไม
แล้วก็
หยุด ทำไม
ไปไหนแล้ว
อุ้ย
ไม่พอไปโดนพื้นมันหรือเปล่าพื้นมันรุดมานานนะ
มีดมาจากไหนเยอะแยะวะ
มึง อุ้ย กูไม่ได้ลง ขัดกันเนาะ
โอ้โหโอ้โห พื้นทั้งแมปหลบยังไงวะ ต้องถามพี่แจ็คกับไอ้ฟุกแหละ มาแบบหลบไม่เป็นเลย ระวังโดนยิงนะจ๊ะ ปุ้งนี่กูโดนนี่แหละ
ปะพี่
อุ้ย
เต็มรอดครับ
อุ้ย ดับเลย
คืออะไรวะมันขึ้นบนพื้นแล้วมันก็ติดเด้งตลอดเวลาให้ลุกไงเอา skill อะไรไปลุกวะ
เออ
ขึ้นทันวะไม่เคยไม่ตีโอ้เห็นแล้ว
กูตายกูตายเพราะ โทษเอากูตายดีๆแต่
อุ๊ย
แล้วโฆษณาเหี้ยอะไรขึ้นมาอีกเนี่ยโอ้ปิดแล้ว
มีสั่ง หนึ่งเจ
อ่ะมีโฆษณาด้วยเหรอ
โฆษไม่ไม่โฆษโฆษณา YouTube อะ
เนี่ยไม่ยอมเติมพรีเมียม
ไม่ยอมใส่ adblock อะเราอะ
ง
เนี่ยพอหลายๆคนมาปุ๊บพื้นแม่งหายหมดเลย อารมณ์แบบเอียงวะ
อุ้ย
ไม่หมด เดินมาคนนี้ไม่ได้ นี่กดหมดเลย
อื้อหือพื้นพื้นพื้น อะไรกันครับเนี่ย
ถึงที่เย็ดแม่ไบโพล่า อันนี้มาฟานสเปซที่ สองนัดโอ้ยโอ้ยโอ้ย น้ำเงินสองนัด วิ่งเข้าวงเรื่อย
ปะพี่
ๆอืมไม่เหมือนเพื่อน
ใครที่วงระวังด้วยนะ
จะได้อยู่แล้วนี่
พอแทบไม่ไหวบอกได้นะ
เออ
โอเค
ที่มันจะอื้อ
โอ้แข็งโป
ไหนแข่งกันตรงไหน
ข้าง
อยู่ตรงสัญลักษณ์แดงๆตรงกลางแล้วตรงกลางแล้ว
น่ะอ่านาหน้าบอสเลยเนี่ย
เออมันโดดมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ไม่ติดโอเค
ไอเสามันอยู่นี่เสามันอยู่นี่
อุ้ย
โอเค ชิบหายแล้ว
โฟลเวอร์มา กับพี่
ขอดูเรื่องหน่อย
ไอ้ damage ได้อยู่ตีโฟลเวอร์แตก
อย่าลืมล้างบัฟ
อ่าโอเค ว่าเป็น
โอ้ยขาดไปคุยแล้ว
มันเลย
อุ้ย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 
โอ้ยช่วยด้วยช่วยฉันด้วยโอ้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 ย
ใครกินหรอ
วันนี้ลูก
โอ้เป็นไงบ้างโอ้
กูไม่ถึง
ช่วยแล้วช่วยแล้วไปตีโทเทมละ
อีนก กูจะไปล้างความติดตาย
อีโทเทมผี
ฝั่งนู้นเป็นไงบ้างวางโทเทมไหวปะ
กำลังตีอันหนึ่งอยู่อะไปดูอันอื่นเลย
โอเค
อีกงานหนึ่ง
ตามพี่นี่ว่าชิบหายแล้ว
อุ้ยเหี้ยโอ้โหต่อหน้าต่อตา
คืนแรกเนี่ย
เออเล็กอันหนึ่งเล็กอันหนึ่ง
ทรมาน ผมโดนปิดเอง
ตีเร็ว เออ
เออทันปะ
แม่งแบบ ไม่ออกเก่ง
ทันทันทัน
หนาว
คือเมื่อกี้โทโทเทมสองอันลุมลุมลุมอี
เก่งแล้วแบบ
แม่ขนาดแกไปตีโทเทมวงดำมา
นี่คือคือไม่ได้ลุม
เอาเนี่ยตอนเถอะ แม่งแบบเก่งแบบเก่งท้องอกหายใจแล้วก็แบบ
ชิบหายแล้วสี่แล้วสี่แล้ว
ก็หนาว
โอเค
เออจะเป็นจริงดีที่มันยังหายใจออกแค่แบบหายใจ
ไปอย่าลืมแก้พิษกันด้วย
เฮ้ยชิบหายแล้วโทเทม
กลางวงเลยที่
แบบ
โอ้โห
เออ
ยิงยิงเข้าไปยิงไป
ช่วยกัน โอ้ย
คลานเลย
เอา
ลูสไลด์ผ่านแม่งยังโดนอยู่นี่หว่า
เอานี่ไป อืม
ตอนเป็นนะ
พี่เฟนซี่ให้เลย
จะสไลด์บนฟ้าทำไมในเมื่อก็โดนอยู่ดี
อุ้ย
โทเทมใจหนึ่ง
พยายามแบบ
follower follower follower
ที่เขานี่กินตอนยาขาดช่วงของมันจะออกที่มันกด
พี่เอาไหม
ระหว่างรอใช่ปะ
อย่าลืมแก้พิษ
ตอนนั้นกินไปสองทุ่มไงก็ทางแม่มัน เป็น
อีกที่สามแล้ว ตื่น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 เต้น
เออเอออืมไม่กิน
อะไรไม่รู้อ่ะ
โอ้ย
อุ้ยกดไม่ทันยังวะ
ก็พี่ให้
ถ้าคุณตื่นมากินหา
เอ้าขอดูเลือดหน่อยเจ๊
เลยตอนนั้นก็โดน ขนาดเหนื่อยๆนะไม่ปวดแบบปวดจนต้องลุกเลย
ต้องยอมเสียเฟนซี่ให้เสาไว้นั่นเลยแกงดงยิดแต่เปล่า
แต่มันแล้วมันแล้วแต่คน
บวกติดลบสามได้ไง
อุ้ยอะไรโคลิสว่ะ
ไม่โพลีคอเอ็ดบวกวะ
คน เป็นตัวเป็นมือ ที่บอก
โชว์ของไอ้พวกโชว์ของทั้งหลาย
อะไรโอ้ย ไอพวกโชว์ของ
เป็นเพลงทางนั้นเลย
อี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 ว่ะ
เบื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งหน้านี้ไป
กิน ไม่กินยาดี
พี่ได้เอ็ดโอได้ไงวะเปา
ไปพิมพ์ พิมพ์เบลอเสียงไง
ดีดีผลเลย
มาลองเอ็ดการ์สิ
เออคนไม่เยอะ
ยังหาวิธีหลบไม่ได้เลยอ่ะจะตีสวนตีฮิวเลือดเหมือนไอ้ฟุกตีก็เหมือนที่แจ็คก็ทำไม่ได้
โอ้ยระหว่างรอแม่งโคตรร้อน แล้วแบบ
งั้นวันนั้นลองโอมไหมล่ะโอมลองล่อแอดการ์โอมมีดูดเลือดอะ
ฮะ
ต้องต้องถึงที่เลย
โอมลองล่อแอดการ์ป่ะ
รอยก้าเหรอ
โอมมีดูดเลือดอะเออ
ร้อน
เออเออ
ล่อล่อมันมันจะมีเวลามันจะยิงก็ล่อให้มันตรงในตัวตรงกลาง
ไปที่ไหน
ไอตัวตลกอะ
เออ
อ่าฮะ
ล่อให้มันหันหน้าเข้าไอตัว
มันจะเกิดตรงไหนก่อน
คือดีเขาที่
เดี๋ยวมันจะสุ่มเกิดตรงมุมสักทีนึง
อ่าอ่าลองดูลองดู โอมมีดูดเลือดโอมน่าจะไหวอะ
อ๋อ มี
ไปได้แต่ไกล
แต่ตอนนี้คุณลุกไม่ขึ้น
นั่นแหละมันจะมีท่าหนึ่งขัดล้มรัวๆ ถ้าตีดูดเลือดศูนย์ส่วนเรื่อยๆได้มันจะง่ายหน่อย
มันจะเป็นเหมือน
คือมึงไปไหนนะ
อ้าวแล้ว
มีการบัตร
ไอ้ก้าฮะ
ไอ้ตรงนี้มันแก้โควิดยังไงเนี่ย
บัตร
ไม่แก้ไม่ได้
ตรงนี้ไม่ได้ต้องยัดให้มันตายให้ทันเท่านั้น
ต้องตีนะ
เนาะ เออเออเอออย่างนี้ ดีดีเลยเยอะ
ไม่ได้ตีไหมหล้ม
เรียนไม่ได้เจ้าหน้าที่ก็ค่อยๆขอ เออค่อยๆขอแม่งแถวแบบแถวงูแล้วเล่นกับ้
อุ ย ขัดกูล้มอุ้ย
ดูก่อน
<laughs> ขัดกูล้มขนาดนี้มึงเอาเก็บกูไว้เล่นที่บ้านเลยไหม
นั่นน่ะมาเออโอมล่อไอ้ตรงตรงกลางตรงกลาง
อ่าฮะ
กูตั้งแต่ตั้งแต่รับ
โดนแล้ว
ไม่ลงทะเบียน
เออเนี่ยมาเป่าดูโอมมันทำทำได้เลย
โอ๊ย
โอ้ย
บอส
อุ้ย
บอสแม่งขัดกูจัง
ตายยกแผง
รูดให้ก่อนตาย หมดแม็กแล้วอ๋อ เออ
โอ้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 
อุ้ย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 
อืม ตีฮะ
ขัดกูจังหรือผีนี่
แต่หัวโอมมันมีคนมาช่วยหารตีนนะตรงนี้
ฮะ
มันมีคนมาช่วยแล้ว
เนี่ยแต่พอมาตีตีตรงนี้จริงๆพร้อมกันอ่ะไอ้พื้นที่มันขัดขาทั้งหลายหายหมดเลย
อ้าว
อืม เอาวางวงตรงนู้นวอตหนี
แต่ถ้าเป็นแค่นี้มันก็โอเค อืม
อุ้ยอุ้ย
กดแล้ว
ท่านนางใหม่เป็นซี่เป็นมาเลยว่ากูไม่กูยังไม่ถึงครึ่งหลอดแรกเลย
คนที่เห็นเป็นติด
โอ้โหแค่นี้ยังหลบอีก
มีแต่เขาเป็นแค่ซากสาขา เป็นที่ เขาบอกว่ามีแค่ไข้นิดหน่อย
อุ้ยพี่หนูติดโควิดอ่ะ
ขั้นอะไรอ่ะ
อ่ะ ใครใครใคร
ใครใครโดนติดอ่ะ ตามตามไปเลยถ้าใกล้จะห้าแล้ว
อันนี้
ไอ้กดติดป่ะ
โอเค
สอง
อื้อหือ รัว
ดูดูไอ้ที่มันวางบวกได้ป่ะ
โอ้โหโหเทมโหเทมสองสามอันติดยีอ่ะ
เยี่ยมมาก
แล้วไปวางใกล้ๆอีนี่เจริญแล้วคุณเนื้อ
ไม่รู้ว่าใครมาวางไว้ตัวเทมเนี่ย
น่ารักมาก วางอย่างนี้
วางงี้วาง
น่าให้รางวัล
แตกหนึ่ง
<laughs> น่าให้รางวัลมาก
ข้างหน้าไปแล้วตรงเนี้ย
รางวัลตกหน้าคุณ
ไอ้ราง ไอ้รางวัลด้วยการเอาเคียวสับสับหัวสักทีหนึ่งอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ ห้าสามสี่
ตอนนั้นตอนนั้นก็นอนไปน้อย
เออแข็งอีก
เออไอ้นี่
<laughs> ลากไปแล้ว
อ้าว
ตีตีจันเจอตีจันที
เลยใครใครยังไม่ไอใครหายติดแข็งแล้วไปตีโทเทมช่วยหน่อย
เอง
ติดยับเลย
ของไอ้
พี่กำลังตีโรเทน้ำแข็งช่วย
โอเค
โอเคแตก กูจะแตกแล้วกูจะแตกแล้ว
หนูเนี่ยจะแตกแล้ว <laughs> กูจะแตก กูจะแตก
รำคาญอะไรไม่รู้แต่คือรำคาญตัวเทมชิบหายเลย
กูยังไม่ทันฮิวเลย
เอาแข็งอีกเอา
อ่ากูติดอีกแล้ว
เอาเข้าไป
เฮ้ย
กูใส่น้ำเชื่อมได้เลย
follower มา follower follower
เอามาจะไป
แข็งอยู่
ไปเซ็ต
อีมานะ
ตีไม่ได้
อีมานะไปดี follower
อืม
หมายแล้วทันไหมเนี่ย
เอาไอ้เชี่ยกูโดนเชี่ยอะไรเนี่ย
ตาย
อุ้ยทันโอ้โห
เกี่ยวตีนพอดีเมื่อกี้
แต่เอ้ยสามแล้วบออยู่ใจ
แล้วเดี๋ยวนะพี่ตอนติดแข็งนี่คือให้เพื่อนตีได้ปะ
ไม่ตอนที่แข็งไปตี follower
ไม่ไม่หมายถึงตอน
ถ้า follower
ถ้าเราถ้าเราติดแข็งอ่ะติดแข็งตัวอีกเพื่อน
ตีได้แต่ตีโรเทม
โทเทมมาโทเทมมา เอาติดติดเบาใครว่างติดโทเทมก่อน
โอเคโอเค
กองไว้ตรงเนี้ยใครจะแก้วิ่งมาที่เดียวนะ
โอเค
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ตีโรเทมอยู่
แตกหนึ่ง
อืม ตรงพี่เอ็ดไปแล้วหนึ่ง
โอเคครบ
follower follower
follower มา
อืม
เอาเสร็จแล้ว
ไปตายแล้ว
อย่าอย่าลืมแก้พิษกันเลย
ไม่เห็น
ยังหนึ่งอยู่
กิ
อ้าวติดแข็ง
โอ้ยแข็งแข็ง
แล้ว
ตีโทเนี่ยเวลาติดแข็งเราจะเห็นโทเทมอยู่ตีโทเทมน้ำแข็ง
<laughs> ขอบคุณครับ
เฮ้ยโทเทมอยู่เหลืออยู่สองอันไหวปะนะคนตีโทเทมอ่ะ
เออดีมากจีนดึงออกมา เฮ้ยจังจีนไม่เกี่ยวกับมึงดึงทำไม
โอ้ย
ชมจีนไม่ได้ชมมึง
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ทางนี้ต้องคันเรื่อยๆเลยจ้า นี่ไง
มัน ผ่านบ้านนู้นอ่ะ โอเคจีนช่วยกันแล้ว
แตกแล้ว
เหลือสามอัน มาจากไหนครับ
อ้าวเขาเขาไม่ได้ฉีดด้วยเหรอไม่ฉีดไปเลย
โอ้
เออกูว่าไม่ได้หนึ่ง
โอ้ย
มันทุรักทุเลว่ะ
น่าจะทำ
เลยเลย
แบบว่าเออมึงขับหรือขับ
โอ้ยตายอ่ะพี่เอ๊ะ
เฮ้ยได้สองแสงโอ้โห
อย่างเดียว
อุ้ยพี่เอ๊ะหนูได้หรือเปล่าไม่รู้ พี่เอ๊ะหนูตายหน้าบอสเลยอะอะไรวะ